มุกนะ
แสดงเลยลูก แสดงเลย
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน และพี่น้องลูกเสือเนตรนารีทุกคน ดิฉันนางสาวเพ็ญผกา เงินประสิทธิ์
ดิฉันนางสาวกมลวรรณ ตัวการัน
พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนชุมชนบ้านแซร์ออ วันนี้จะมาในชุดการแสดง บุญบั้งไฟเดือน 6 ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
นักเรียนจะเอานะ ไมค์อยู่ตรงนี้มี
เฮ้ย พรุ่งนี้โรงงานหยุดยาว เราจะไปเที่ยวไหนกันดีวะ
ไม่ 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 เฮ้ย ไม่ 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 ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลลูกหล้า มื้ออื่นสิมีบุญบั้งไฟบ้านเฮา ลูกหล้าสิว่างมาบ่ลูก
จ้า เดี๋ยวลูกสิกลับไปเด้อ เฮ้ย มึงรู้ละ วันหยุดไปเที่ยวไหนกันดี ไปเที่ยวงานบั้งไฟบ้านกู ไป
กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี ที่บ้านเฮาสิได้จัดบุญบั้งไฟ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ออกมาร่วมบุญนำไฟนำกัน
เดี๋ยวเรารำอีกด้านหนึ่งก็ได้ลูก กลับด้านอีกด้านหนึ่งก็ได้ กลับหลังหันรำอีกฝั่งหนึ่งลูก